เจ้าฝนตกเจ้า หยอดกดเจ้าไอ้ายหยอดกด
เข้ามาตันแล้ว
แล้วเจ้ามาแล้ว
<laughs>
มาแล้วสักกำยั่งก่อนเจ้าจะมาพอหน้ายางตอนฝนตกเสียจะเป็นใจใดเจ้า เจ้าตอนนี้ฝนตกนะเจ้าเนาะถ้าตกโดนหน้ายางเนาะ น้ำยางก็จะหยุด เร็วนะเจ้าเนาะ ถ้าตกกำเดียวบ่ปอเป็นหยังหน้ายางก็จะหยุดเร็วแค่นั้นเอง แต่ถ้าตกมันเมิน ตกเรื่อยๆ นี่เจ้า หน้ายางก็จะบ่มีเส้นยางปิดอยู่ น้ำก็จะเข้าได้ง่ายนะเจ้าเนาะ ยางก็จะหยุดไหลเร็วประมาณเนี้ยจ้ะ จะบ่ใครไหลละ จะกลายเป็นเกิ้มตั้งหน้ายางไปเห็นละ อันนี้แค่ ฝนตกบ่นักนะเจ้า สุยๆ ถ้าตกหนักนี่เส้นนี่หายเลยเจ้า น้ำยางขาวๆนี่หายกลายเป็นน้ำซึมเข้าเปลือกเลยนะเจ้าเนาะ